พี่ดูสิจ๊ะ ไอ้แดง มันหน้าเหมือนพี่มากเลย เวลาที่ฉันมองหน้าลูก ฉันนึกถึงพี่ทุกครั้ง
ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสาง เริ่มมีแสงเริ่มไร รู้ว่าไกลเวลา จากกันแสนไกล หัวใจเริ่มสลาย แต่จะทำเช่นไร อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจะต้องไป ขอเพียงให้เวลา พูดจา สักคำแล้วจะจดจะจำจากวันนี้จนตาย รู้ว่าไกลเวลา จากกันแสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่ก็คง ต้องไป อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุด วันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน สิ่งที่ใจรู้ดี ฉันเองไม่เคยมีใคร รักได้อย่างนี้เช่นเธอ รักอยู่เต็มดวงใจ
ไอ้มาก อีนาคมันเป็นผี
ใช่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 มันเป็นผี
ไอ้หมอไอ้มากล่าวหาเมียข้าอย่างนี้ได้ไงวะ
คนกับผี
นาคถอยไป
มันอยู่ด้วยกันไม่ได้
กูไม่เชื่อ
จริงๆไอ้มาก
มึงมากล่าวหาอย่างนี้ได้ยังไงวะ นาคถอย
พี่มาก
มึงมันเป็นผี
ไม่ใช่
ไม่จริง
พี่มากไม่ใช่นะจ๊ะพี่
ลูกพ่อไปจับตัวมันแยกกัน
นาคพายแดงหนีไปนาคนาคหนีไป นาค
มึงมันเป็นผี
นาค
คนกับผีมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
นาค
ฝากถือของหน่อยลูก
ไอ้หมอ
เอาข้าวสารเสกมา
ไอ้หมอชั่ว มึงจะทำอะไรเมียกู
มึงจะลองดีกับกูใช่ไหม
นาค นาค นาคหนีไป ไอ้ชั่ว ไอ้หมอชั่ว
มึง
ทำอะไรเมียกู นาคหนีไป
คนกับผีมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
กูไม่เชื่อ นาค นาค ปล่อยกู ปล่อยกู กูไม่เชื่อ ปล่อยกู ปล่อยกู นาคนาคนาค
มึงมันเป็นผี คนกับผีมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
นาค
อย่าไปยุ่งเรื่องของกู
มึงจะลองดีกับกูใช่ไหม
ไม่จริงกูไม่เชื่อ
ขอเสกหน่อยลูก
ไอ้หมอชั่ว นาคหนีไป
เฮ้ย
นาค
เอามาอีกลูก
ไม่นาค นาคปล่อยกู ปล่อยกู
ขอน้ำมนต์หน่อยลูก
นาค นาค ไอ้หมอชั่ว มึงจะทำอะไรเมียกูวะปล่อย ปล่อยกู นาค นาคอย่า นาคหนีไป
มึงจะลองดีกับกูใช่ไหม ผมไม่เท้าหน่อยลูก
ปล่อยกู นาค ปล่อยกูปล่อยกู นาค
อย่าได้ที่อาจลองดีกับกู
นาค
มึงมันเป็นผี
ปล่อยกู
คนกับผีมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
ไม่จริง นาค นาค
จงเจ็บปวดทุกข์ทรมาน
ปล่อยกู นาค นาค ปล่อยกู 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 นาค ปล่อยกู นาค
มึงไม่มีวันได้อยู่ด้วยกัน
ปล่อยกูนาค นาคเป็นไรมากไหมจ๊ะ
ฉันเจ็บพี่
อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านาน ก่อนจะต้อง ไป นะ
แดน แดนลูก แดน แดนทำอะไรอยู่ลูก
อ๋อผมกำลังอ่านหนังสือเรื่องตำนานแม่นาคพระโขนงอยู่ครับพ่อพ่อครับทำไมพวกเขาต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ครับ ทำไมพวกเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันครับพ่อ
ลูกฟังพ่อนะ ชาติที่แล้วเขาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าชาตินี้เขาอาจจะอยู่ด้วยกันก็ได้นะลูก เข้าใจไหม สุดท้ายแล้วรักนิรันดร์ก็มีจริงนะครับ อ่ะ จะไปโรงเรียนยัง
พี่มาร์ค
ว่าไงน้องนาฏ
ทำไมยังไม่ส่งลูกไปโรงเรียนอีกจ๊ะ
โอเคเดี๋ยวไปโรงเรียนกันไปเดี๋ยวพ่อไปส่ง
มันก็สายมากแล้วไปโรงเรียนกันลูก
ไป